เออ มีเงินมีอะไรปู่เรานะมีเงินเยอะ
ที่นี่นะ
แต่ แต่อยากให้ใครก็ต้องดูไปก่อน
อืม
อยากให้ใครจะให้ ถ้าใครมีอดทนหรือแบบว่าใจกว้างไม่เลือกที่รักมักที่ชัง
อืม
เดี๋ยวจะเอาให้จะพาไปดูก็เลยไปดู ไปดูก็ที่โพนนั่นแหละ
อืม
โพนหัวนา
นี่ เออโพนตรงนั้นนะ
ตรงของพี่เน่งไงใช่ปะ
ไหม
โพนนาของ
ตรงไหน
นี่โพนนาลุงนี่ที่
คุณลุงนี่นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ว่าจะเอาอันนี้ยกไปน่ะเนาะ
อ่า แมนแมนแมน
อ่า
เออตอนนั้นก็เลยบอกว่าจะย้ายไปอยู่ตรงนั้นก็ทับทรัพย์สินอีกละเพิ่นว่า
ว่าไง อืม
ก็เลยว่าโอ้ค่อยก็ไม่กล้าจะพูด
อืม
ชื่อเจ้าชื่อว่าไงปู่ดำ
อืมอุ้ยอุ้ย
เพิ่นซื้อปูดำ
ปู่ดำ เออปู่ดำ
ที่ไหน
เขาเป็นเจ้า
นี่นะหลังเรานี่
นี่เนี่ย
เมืองนี่
อ๋อนี่ปูดำเหรอ
ครับ
เออปู่ดำ
ใครบอกย่าบ้าว่าโอ้ยขนลุกเลย
อ้าวก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นคุย
ก็เพิ่นฝากเข้าฝัน เพิ่นคุย
โอ้ย
กันน่ะ
กับป้าคำใส
เดี๋ยวเอายะขนลุกว่ะ
อืมแล้วก็เลยบอกว่าเออถ้ารู้แล้วอาจจะให้เรียกว่าไง
อืม
เรียกว่าอีโพก็ได้เพราะว่าเราสนิทกัน
ปูดำอ๋อปูดำ
อันนี้เป็นความเชื่อบุคคลเด้อพี่น้องเด้อู
เออปู่ดำปะไปด ท่านว่า
อืม
ไปดูนะแล้วป้าคำใสก็ไป
อืม
อืม
ไปแล้วก็เห็นเปิดเขาบอกว่าอย่าออกจากไม้ไผ่นะ
เดี๋ยวเรื่องนี้สต็อปไปก่อน
เดี๋ยว
อืม
เอาเรื่องที่คุยกับค่อยสิ
เออแล้วที่นี้มาก็บอกว่า
อ่า
อ่า
ป้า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 มานี่หน่อย
เอาถึง
อ่า
ค่อยก็ไป
ไม้ไผ่
อืม
เบรกไว้ตรงไม้ไผ่เด้อ
เบรกตรงไม่ไพ่นะเบรก
เออเออ
เอาว่าเมื่อเช้า
ก่อนนะ
เออ
นี้บัดนี้
มื้อเช้านี่
เอามาเช้านี้คุยกับค่อยว่าไง
เออ
เจ้าว่ามานี่มานี่ป้าคำใส
อืม
ค่อยว่าโอ้ยฝันแล้วเมื่อคืนนี้นะ <laughs> ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเนาะ
ฝันว่าไง ฝันว่าไง
ก็เลยว่าให้ดูอะไรมาดูอันนี้ก็เลยไปดูว่าเห็นอะไรโอ้ข้อยก็เห็นเลข6นี่แล้ว
อืม อืม 64
อืม
ตรงข้างนี่เป็น46
ครับ
เออ
164ป้าสายบอก164 64
เออ 64
ครับผม
เออ64
เออก็แค่นั้นแหละ
ต่อแล้วใครไปหาผมแล้วไปหาไม่ได้ยังไงเอาเล่าที่เหมือนเล่าเมื่อเช้าสิ
หืม
เล่าเมื่อเช้าเล่าผมไปว่าไง
อ้าวก็บอกว่าเขาไปตามคน อยู่เขาถูกใจแล้วถูกใจก็ ช่องอะไรนะบอกค่อยแล้วบอกค่อยแล้วโอ้ ช่อง
คนลุก
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
เขาไปบอก
เออ
เขาไปบอกเจ้าบอก
เออเขาบอกว่าเออไปตามมาแล้วก็เห็นแล้วอู้
ปู่เนี่ย
ก็น่าพบ เขาว่าก็เลยบอกว่าโอ้
น่าพบน่าพบคืออะไร
น่าพบก็
คบได้ <chuckles>
น่า แบบว่าไว้ใจได้เนอะ
อืม คบได้
ก็น่าพบ
น่าพบคือว่าจะได้
เออก็เลยบอกว่าโอ้ย ก็ปู่ก็ไม่บอกค่อยสักหน่อยค่อยก็ว่างี้แหละ
อืม อืม
ก็เจ้าก็เรียกค่อยมาดูค่อยก็เห็นเลข6กับเลข4 ค่อยก็บอกว่าโอ้
อืม แล้วป้าทักผมว่าไงว่าผมแฝงอะไรเขาไปหาผมแล้วเขาให้เขา
เออเขาไปแล้วเข้าใกล้ไม่ได้เขาบอกจะไปกระซิบหูเจ้าว่ามานี่มานี่คุณหลานแต่ไม่รู้เขาทำอะไรมันร้อนค่อยก็เลยบอกว่า
อืม อืม
เจ้ามีอะไรบ้าง
นี่ไงผมแฝงนี่ไง
เออเนี่ย
โอ้
เลยเข้าใกล้ไม่ได้ ถ้าป้าคำใสน่ะมีพระอยู่แต่ป้าใสอาบน้ำนอนแล้วก็ถอดเขาก็บอกว่า
แสน อืม
เราเป็นลูกเต้ากันมาอยู่ตรงนี้ก็ให้อดทนคือเขาทำอะไรคือใครทำยังไงจะได้อย่างนั้นเจ้าอย่าไป
อืม
พูดเขาเด้อถ้าเขาไม่ให้ลำก็ปู่ไม่ทิ้งหรอกเขาก็
อืม
ถ้าป้าคำใสหมดเงินนี่อันตัวนี้ก็ซื้อแล้วก็มันก็หมด <laughs> หมดแล้วก็
อืม
ปู่ก็ว่าไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวจะให้เขาบอกว่างี้
แล้วเขาพูดอะไรค่อยอีก ตอนเนี้ยค่อยอ่ะตอนเนี้ยหลังเขาวิ่งนะตอนเนี้ย
วันหลังวิ่งก็เขาก็รักเจ้านี่แหละเพราะว่า
อืม
ก็เลยถามว่าจริงไหมป้าคำใสที่เขาไปขายผ้าให้จริงที่อยู่ตรงนั้นน่ะอุ้ยนี่
แยกคนบุญ
สามแยกกุนบุญน่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่า สั่งความมาอีกนะว่า อย่าให้ อะไรนะบอกค่อยแล้วบอกค่อยแล้วช่อง
ค่อยบอกเจ้าแล้ว
ช่องค่อยบอกเจ้าแล้ว
อืม
คือค่อยบอกเจ้าแล้วนะอีพอ
เอ อ อืม
โอ้รู้แล้วเนาะเดี๋ยวจะไปจดไว้เพราะว่า อุ้ย หนังสือค่อยนะเจ้าอ่านไม่ได้หรอกมันเป็นหนังสือขอม
อืม
ตัวขอมเขาว่า
อืม อืม
ก็ค่อย
อ๋อ หนังสือที่เจ้าจะเขียนนะมันเราอ่านไม่ออกหรอกเป็นภาษาขอมไงภาษา
เออ
คือถ้าปู่
โบราณ
เออ
เขียนให้นะจะเป็นภาษาขอม
ถ้าปู่เขียนให้นะป้าคำใสจะอ่านไม่ออก
ครับผม
อืม
ก็เลยมาบอก
อืม
แต่ว่าบอกช่องค่อยบอกเจ้าแล้วน่ะเข้าใกล้ไม่ได้กระชิบ
อ่า
อืม
ก็ไม่ได้มัน
อืม
อืมแกจะเข้ามาบอกผมก็ไม่ได้เพราะนี่ไงผมใส่นี่อยู่ตลอด
ร้อน มันร้อน
ครับผม
แต่เมื่อคืนเนี้ยไปหาผม
มีของรักษา อืม
ไปอยู่แถวไปอยู่แถวหน้าห้องแล้วปลายเตียงเขามาครับมาใกล้ตัวไม่ได้ แกมา
ยืน อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ยืนอยู่ข้างนอกแล้วยิ้มให้
เออเออ
ในความฝันนะยืนอยู่หน้าห้อง
ใช่ใช่ใช่
ยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ยิ้มให้ผมขนลุกเลย
เออเออ
ที่ผมเล่าให้ลุงพันธุ์ฟังอะ
ก็
ใช่ครับ
จริงไหมอะ
จริงจริงผมยืนยัน
ผมเล่ากับลุงพันธุ์ก่อน
เราก่อนผมไม่รู้เรื่องกับป้า
ที่จะเจอเขาใช่ไหม
เออ
คำใสเลยผมนะ
ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
ไม่รู้เรื่อง
เออ
ผมเล่ากับลุงพันธุ์ก่อนนะ
เออ
ค่อยก็ไม่รู้ว่า
ครับ
อืม
ช่วงเจ้าจะมาทำอย่างนี้ค่อยก็ไม่รู้
เออ
อืม
แล้วก็เห็นในบุญถินเนี่ยก็เห็นครอบครัวเพิ่นมีลูกสาวเพิ่นกำลังจะอาบน้ำอยู่ที่เจ้า
อืม อืม
เตรียมสมุดดินสอให้น่ะ
อ่าใช่ใช่
กำลังอาบน้ำอยู่เพราะว่าลุงพันธุ์ส่งให้
อืม
แม่ที่บุญถินเนาะก็
อืม
เปิดดูแล้วก็โอ้ยเนาะทำไมค่อยเห็นอย่างนี้เนาะเห็นแต่71
อืม ที่เจ้าเห็นนะคืออย่างนี้เมื่อคืนเนี่ยมัน174
147
147แต่ตอนเช้าผมถึงบอกว่าไปดูคลิปดีว่าเลขเปลี่ยน
ครับ
ใครไปดูคลิปผมมันจะเห็นว่าเลขเปลี่ยนขึ้นหัวข้อเลยว่าเลขเปลี่ยน
แล้วเขาก็บอกว่า
นะครับ
คือคนน่ะจะมารวยพร้อมกันน่ะมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เออนี่แหละคืออย่างบอกแม่คำใสตอนนั้นน่ะ12น่ะก็บอกตรงเป๊ะเลยก็
อืม
ไม่ได้เพี้ยนอะไรเลยเพราะว่าใครไม่รู้
ท่านแล้วท่านพูดท่านบอกท่าน ทำแบบนี้คืออะไรไม่รู้เนี่ย คือเหมือนท่านจะให้3งวดติดหรือว่ายังไงผมไม่รู้นะเพิ่นให้แบบเนี้ย
เพิ่นยกนิ้วขึ้นมา
เออแล้วท่านก็ยิ้มให้แล้วท่านก็ไปออกมาเลย
อืม อ๋
แล้วผมก็สะดุ้งตื่นตี 5:30ก็จบแล้วตี 5:30ก็ตื่นเลย
ครับ
ไม่หลับอีกเลย ว่าใครวะว่าใครใครมา
อืม
นี่แหละเพื่อนบอกว่าถ้าเขียนให้ป้าคำใสน่ะป้าคำใสอ่านไม่ได้มันเป็นตัวหนังสือขอม
เมื่อคืนเนี้ยเพื่อนผมฝันนะเพื่อนชูก่อนที่เพื่อนจะไปเพื่อนชู3 นิ้วอย่างนี้
ถ้านั้นก็จะบอก3
นี่
งวด
เพื่อนจะให้3 งวดติดหรือเปล่า นะครับบอกว่านี่แล้วก็แก
ก็ค่อยตามกันต่อไป
ก็ยิ้ม ให้ผมเนี่ยแกยิ้มให้ผมนะ แกยิ้มให้ผมแล้วก็แก
หน้าน่ะคนน่ะที่ป้าคำใสเห็นรูปร่างหมดตัวเลยน่ะ
อืม
ก็ อย่างนาทีนี่แหละดังก็โด่ง
อืม อืม
ตัวก็ค้ำแต่นาทีขาวเพื่อนค้ำสูง
อืม
ครับ
ใหญ่แต่เพื่อนก็ใส่แค่สโลง
อ่า อ่ะ
อืม
ใส่สโลงนะ
สีอะไร
สีแดงผสมนั่นนะ
สีอะไร
ว่าน้ำเงินก็มันอะไรนะที่ว่าสีแดงผสม สีอะไร
สีสโลงบ่
สีสโลงไม่ใช่เขียว
สีที่ลุงพันธุ์ใส่นี่สีลุงพันธุ์ที่ลุงพันธุ์ไทยมันออกม่วง
ไม่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
ออกม่วง
ม่วงอมน้ำเงินหรือเปล่าว่านี่แหละมันสีสวยนะ
แม่นประมาณนั้น
แล้วก็ผ้าคาดพุง
ครับ
ท่านก็บอกว่า ถ้าเอาอย่างนี้แหละคือ ขอแค่น้ำวันนั้นก็ไปบอกว่าเอาน้ำเขียวให้กินหน่อย
ครับ
อยากกินน้ำเขียว
1,200คนดู ผมกดไลค์มันด้วยอ่ะครบยังครบ10ยัง
ยัง
คืออย่างนี้อ่ะ
12 ขึ้น
เมื่อคืนเนี้ยหน้าเนี่ยเป็นรูปคน
เดี๋ยวขอแทรกป้าคำใสโอ้ยมันไฟป้าคำใส อันแล้วลักษณะรูปร่างหน้าเพื่อนเป็นแบบไหน
ตรง ไม้ไผ่ เพิ่นเป็นหน้า
หน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ายาวหน้า
หน้าคมหน้าคมหน้าคมแต่หน้าใหญ่แต่ก็คมนะ หน้าเจ้าน่ะหน้าอะไรนี่นะเขาเรียกว่าหน้าอะไรนี่
แต่หน้าเขายาวหน่อยคืนเนี้ย
ใหญ่
หน้ายาว
แต่ยาว
บอสนาทีน่ะหน้ากว้าง
แล้ว ผมเป็นประมาณไหนป้าคำใสผมของเพื่อนน่ะเป็นลักษณะสีแบบไหน
ผมน่ะสีดำ ก็เลยถามว่าแก่แล้ว
อืม สั้นยาวแบบไหน
สั้นยาว
สั้นค่ะสั้น
แล้วลักษณะดี
ผมอาจจะ ยักโฉกเบาะผมสั้นนะ
จู FC คอมเมนต์มาเยอะ
อืม
ผมสั้นนะ
อืม
แล้วที่นี้เขาที่ตามป้าคำใสไปดูน่ะก็เพื่อนเอาไม้ไผ่วาง ให้ไปดูทรัพย์สิน
เดี๋ยว ตอนนี้คือไปดู ขุมทรัพย์แล้วบ่นี่
ถูกต้องครับพี่
ที่ว่าไปดูไม้ไผ่นะ
กำลัง
เดี๋ยว พี่วิลาวันตอบถูกครับถูกต้องอ่ะต่อ
สรุปตอนเช้านี้จบแค่นี้แม่นบ่ ที่เราจะคุยกัน
จบแล้วค่อยก็รู้แต่แค่นี้มาดู
คือแค่นี้ตอนเช้าคือแค่นี้
โอเคแล้ววันนี้ต่อที่ขุมทรัพย์ที่เพิ่นว่าพาไปเบิ่งไม้ไผ่
เพื่อนก็บอกว่าลุงพลมาอยู่ตรงนี้น่ะดีแล้ว คือใครจะทำอะไรไม่ได้แล้วก็บอกว่าถ้าป้าคำใสจะช่วย ก็คือปู่ดำบอกว่าวันเสาร์
เดี๋ยวเพิ่งคุย เพื่อนบอกให้ส่งไฟไปเอาไฟฉายมา
ส่องไฟ
เอา
แกบอกว่าอยากเห็นหน้ากูให้มันดูกูหน่อยนี่เอาไปเอาไปฉายครบแปดยังครบแล้วก็ลงเลย มา
โอเค
ไปเอาไปฉายมาคืนนี้มา
มากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
แล้ว stop ไว้ก่อนเนาะ
สวัสดีนะ
เพื่อนจะให้ลุงพันธุ์เห็น
อันนี้
ประมาณ
จะให้
ก็
นี้นะ
ป้าใส่เห็น
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
คะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ